สนับสนุนโดยควิกแสบแสบเข้าเส้น
สวัสดีค่ะ ชื่อนิชากรพฤกษ์อมรกุลนะคะ ชื่อเล่นชื่อกอมแกมค่ะ มาจากจังหวัดภูเก็ตค่ะ วันนี้ก็จะมาร้องเพลงของพี่หวายนะคะ
นี่มาจากภูเก็ตเลยเหรอ
มากับคุณแม่สองคนค่ะ ครั้งนี้ก็เกือบจะไม่ได้มา หนูไม่กล้าขอแม่ หนูตัดสินใจ2-3 วันที่แล้วเอง หนูบอกแม่เองค่ะ แล้วแม่ก็บอกอ๋ออยากมาก็ได้ เพราะว่าตอนแรกหนูไม่กล้าบอกกลัวแม่ไม่มีเงิน
อ่ะกอมแกมอุตส่าห์มาตั้งไกลทำให้เต็มที่นะลูกนะ
อ่า ฮะ
ค่ะ
เอาใจช่วยเอาใจช่วย
ก็วันนี้ไม่สบายนิดนึง ต้องขออภัยด้วยค่ะ
ลองดูลองดู
แค่คนรักที่หล่นหาย แค่ความรักหนึ่งผ่านไป เหมือนต้องเข้าแข่ง ถึงทุกครั้งสู้จนหมดแรงยังไงคงจะมีบางทีมันก็แพ้ ก็แค่น้ำตาที่มันไหล แค่นอนพักไม่นานมันก็สางไหม หยดที่เสียให้กับเธอไปบอกเลยฉันก็แค่เสียใจแต่ไม่แคร์
อืมเก่ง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 แต่แล้วน่ารัก
อื ทำไมตอนพูดไม่เห็นเป็น มีพลังอย่างนี้เลยอะ
จริงๆแล้วตัวเองเป็นคนยังไงบุคลิก
หนูเป็นคนเฮฮาค่ะ แต่ว่าถ้าหนูไปเจอใครแล้วที่ไม่รู้จักหนูจะเงียบ แล้วทุกคนจะคิดว่าหนูเรียบร้อย
แต่จริงหนูไม่เรียบร้อย
หนูเป็นคน บ้าๆบอๆ
บ้าๆบอ
อืมพอร้องเพลงแล้วเป็นอีกคนนึงเลยเนาะ
ๆเนาะอีกคนนึงเลยเนาะ
คนนี้ชื่อน้องก๋อมแก๋มหมายเลข 406 น้องก๋อมแก๋มเนี่ยได้ข่าวว่ามีประสบการณ์ มีผ่านเวทีมาหลายเวทีผ่านการออดิชั่นมาหลายครั้งนะครับก็ถือว่าเป็นน้องที่คนหนึ่งที่ร้องเพลงได้ดีนะครับมีพื้นฐานมีพลัง ทั้งๆที่เวลาตอนที่สัมภาษณ์พูดคุยกับน้องเขาเนี่ยรู้สึกว่าน้องจะ พูดจาเรียบร้อยนะครับแต่เวลาน้องเขาจับไมค์ร้องเพลง มันเปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่ง เวลาน้องเขาจับไมค์ร้องเพลงก็ดูมีความมั่นใจ ดูมีพลังมากกว่าตอนที่พูดคุยกันก็เลย ทำให้รู้สึกว่าสับสนว่าจริงๆแล้วบุคลิกของน้องเขาเป็นยังไง
อยู่คนเดียวมันเหงาเท่าไรดีกว่าคนใจร้ายเข้ามา มาทำให้เจ็บให้มีน้ำตาให้ผิดหวังฟรีๆอยู่คนเดียวมันเหงาเข้าใจก็ประคองตัวไป อย่างนี้ถ้าเจอไม่ดี ไม่มีคงปลอดภัยสักกว่า
อ่าเดี๋ยวนะ
ขอดูเต้นหน่อยสิลูกบอกเคยเต้น cover ด้วย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนไปเต้นเนี่ยหนูมีเพลงที่แบบเพลงเร็วแบบกามิกาเซ่อย่างงี้มีปะ
จะพยายามค่ะ
อ่าลองดูลองดู
ก็ใจมันหายละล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 ายไปกับเธอ ฮะเจออย่างเงี้ยคนอ่อนไหวอย่าวุ่นวายก็ใจมันเพลอละลายละลายละลายลอยลองไปอยู่ไหนช่วยดูแลใจให้หน่อยเถอะนะ
เอออ่ะโชว์เต้นเลยคราวนี้
feel ของการเต้นมันไม่ได้รู้สึกว่าสะบัดหน้าสะบัดตัวแล้วมันไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือพอจะเต้นได้
คือตอนนี้เนี่ย เต้นกับร้องก็ยังไม่เท่ากันเนาะร้องเหมือนจะ คะแนนนำไปกว่าเต้นเยอะอย่างเงี้ยก็แนะนำน้องเลยนะน้องก๋อมแก๋มใช่ไหมก๋อมแก๋มอย่างนี้แล้วกันเนาะว่า เวลาเราเรียนร้องเพลงหรือเราเรียนเต้นในช่วงวัยขนาดนี้เนี่ย ครูสอนร้องเพลงก็จะให้เพลงหลากหลายมากๆแต่ถ้าเราอยากเป็นศิลปินเนี่ยของแกงต้องถามตัวเองตลอดเวลาว่าแล้วศิลปินแบบไหนที่เราอยากเป็น เราจะได้มุ่งไปทางนั้นเพราะไม่งั้นบางครั้งการหาศิลปินเนี่ยเราไม่ได้หาคนที่ร้องเพลงเก่ง เราต้องหาคนที่มี character ที่ชัดเจนอย่างเงี้ยหวายก็ร้องได้พี่ปันก็ร้องได้เต้น cover ก็ทำได้อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น แต่ถามว่าเป็นเรื่องที่ดีไหมที่เราเรียนหลายๆแบบดีแต่น้องกล่องแกงต้องถามตัวเองตลอดเวลาว่าเอ๊ะไอแบบไหนที่เราอยากเป็น แล้วก็เวลาที่ได้มาออดิชั่นหรือมา present หรือมาออดิชั่นที่ต่างๆเนี่ย ก็ดึงตรงที่เราอยากเป็นจริงๆมานำเสนอให้กรรมการเห็นกรรมการเขาจะได้รู้ว่าอ๋อหนูเหมาะหรือไม่เหมาะที่จะทำโปรเจกต์แบบนี้ ไม่งั้นมันก็จะไม่ชัดเจนแล้วเราก็จะไม่รู้ด้วยว่าโตขึ้นอีกหน่อยเนี่ยหนูจะเป็นนักร้องแบบไหน
สิ่งที่อยากจะให้น้องก๋อมแก๋มได้พัฒนาต่อไปก็คือว่าทำความสามารถของตัวเองให้มันพอดีพอดีกันทั้งทางร้องและทางเต้น ถ้ายังอยากจะเป็นศิลปินในแนวนี้นะครับ แล้วก็เชื่อว่าน้องเขาจะต้องมีอนาคตที่ไกลแน่นอนนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเฟิร์นธนัญญาเผ่าจินดานะคะ อายุ 22 ค่ะ
ไม่รักจำได้แต่ให้ลืมเธอฉันทำไม่ไหว ยังคงคิดถึงทุกลมหายใจ อย่าเพิ่งรำคาญอย่ามองว่าฉันดูไม่ดีไม่รักจำได้เธอไม่จำเป็นต้องย้ำอีกที อย่าให้ฉันดูไร้ค่ากว่านี้ ฉันรู้ดีเธอไม่รักกัน
มีอีกสักเพลงไหม
เพลงช้าอีกเพลงไหม
ที่เป็นเพลงช้า
เพลงช้าเหรอคะ เตรียมแต่เพลงเร็วมา เตรียมตัววันเดียวเอง
อืม
อ่ะขอพูดเพลงเร็วค่ะ
เธอจะลาก็เดินกลับมาพูดเอง คนขอลาทำไมไม่มาขอเอง ตอนรักกันเคยพูดออกมายังไง ตอนจะไปก็พูดอะไรตรงข้ามก็พอ
แล้วมีเพลงอื่นอีกไหมเพลงเร็ว
ไม่มีแล้ว
อะไรนะ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วเรียนเต้นมาปะ
เปล่าค่ะ
เรียนร้องเพลงไหม
ไม่ค่ะ
ไม่
ทำไมถึงอยากเป็นนักร้องอะคะ
ก็ คือเพิ่งกลับบ้านไปแล้วเห็นyaakอะค่ะ บอกว่าเออมีโอกาสมาก็อยากจะคว้าไว้
ตอนนี้เรียนจบแล้วใช่ไหม
ค่ะเพิ่งเรียนจบ
แล้วได้งานทำยัง
กำลังจะเปิดร้านเสื้อผ้า อย่างตอนแรกก่อนเข้าตื่นเต้นมากด้วยคนเยอะด้วยอะไรมันกดดันหมดเลยแล้วแบบลืมเพลงด้วยเพราะจำมาแค่แบบ <laughs> ท่อนเดียวอย่างเงี้ยแล้วก็ พอเข้าไปก็กรรมการตอนแรกเขาก็นิ่งๆอะ แต่แบบพอเราได้โชว์เขาก็ คือเขาก็แบบยิ้มให้อะไรเงี้ยก็เลยเอออบอุ่นอะ
สวัสดีครับ ชื่อวัศวินแจ่มแจ้งนะครับ ชื่อเล่นชื่อโจม เรียนอยู่ที่ม.กรุงเทพครับ คณะนิเทศศาสตร์สาขาภาพยนตร์ครับ
ร้องเพลงเลยครับ
ชั้นปีหนึ่ง อยากจะโชว์เต้นก่อนนะครับ
ได้ครับ อ่ะร้อง
ท่อนฮุกหรือยังไงฮะ
มาเลยค่ะ
อะไรก็ได้ครับ
ค่ะ
อยากท่อนไหนเอามาเลย
ท่อนจบก็ได้ค่ะ
<laughs> ได้หมด
อยากลืมเธอให้หมดใจ โดยที่ใช้เวลาไม่นาน ไม่ต้องเจ็บ ต้องทรมานกับการลืม
ร้องเพลงช้าเป็นเพลงเร็วเลยเนาะ
ภาพเธอ จึงยังช้ำโดนทำลาย
เปลี่ยนไปหมดละชวนคุยงง
ให้สมองกระทบกระเทือน ให้ความทรงจำเลอะเลือนลืมเตือนว่าเคย
อ่านี่เป็นนักแต่งเพลงเหมือนกันนะเราเนี่ย
อ่า โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อเปรี้ยวหวานจินตปาตีมหาวราการค่ะ วันนี้จะมาร้องเพลงถามไม่คิดของเฟย์ฟางแก้วค่ะ กับสิ่งที่เธอถามฉันจะถามใคร มันเจ็บที่ถูกทิ้งต้องนานเท่าไหร ที่เธออยากรู้ ฉันเองก็อยากรู้ ถ้าฉันทำอย่างนี้ อยากได้เธอคืนต้องทำยังไง ช่วยตอบฉันหน่อยเซ คำถามยากๆที่ถามกันกี่ทีตอบไม่ได้ใช่ไหม
อ่ะเพลงเร็ว
เต้นด้วยปะคะ
ค่ะ
ร้องไปเต้นไป
เต้นอย่างเดียวได้ไหมคะ
จะเอาร้องเพลงเร็วก่อนไหม เอาร้องเพลงเร็วก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเต้นโอเคไป
ก็ใจมันหายละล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 ายไปกับเธอ หาใจอย่างเงี้ยคนอ่อนไหวอย่าวุ่นวายก็ใจมันเพ้อละลอยละลอยละลอยละล่องไปอยู่ไหนช่วยดูแลใจให้หน่อยเถอะนะ
อ่ะเต้น
รอบแรกกรรมการบอกว่าเสียงร้องดีแล้วแต่ว่าต้องไปเพิ่มเต้นมาค่ะก็ไปเต้นเต็มที่เลยค่ะ <laughs> ก็สุดก็เต้นนะคะแบบว่างก็ซ้อมเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่ว่าพอมาวันนี้กรรมการก็บอกว่าก็ยังต้องไปเพิ่มเต้นมาอีกค่ะ
เป็นคนที่มีเสียงดีพรสวรรค์ดีทักษะการร้องโอเคแต่ตอนนี้ถ้าอยากเป็นศิลปินจริงๆหนูต้องไปเพิ่มอีกหลายเรื่องมากมายแค่ร้องเพลงอย่างเดียวมันไม่พอในการเป็นศิลปิน อาจจะต้องเรียนเต้น
ค่ะ
เพราะมันเต้นไม่ได้ตอนนี้
แต่ถ้าจะไปทางร้องหนูก็ต้องไปเพิ่มร้องเพราะร้องแค่นี้มันพอสำหรับศิลปินที่ร้องไปเต้นไป แต่ถ้าร้องเฉยๆยังไม่พอ
ค่ะ
แต่พรสวรรค์คือมีเสียงดีอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าอยากเป็นศิลปินต้องไปฝึกฝนเพิ่มเติมมาเพราะอายุแค่15อยู่เลย บางครั้งศิลปินมันต้องการแบบภาพลักษณ์ด้วยอ่ะ นึกออกปะมีพรสวรรค์เรื่องเสียงดีอยู่แล้ว ก็อยากเป็นศิลปินก็ไปฝึกฝนเพิ่มเติมซะ คืออายุ15เองมีอีกมากมายหลายโครงการ นะ สู้ๆหมายเลข 409 น้องเปรี้ยวหวานคนนี้ประทับใจมากๆเพราะว่าน้องผู้หญิงทั้งหมดที่ออดิชั่นวันนี้เนี่ยน้องคนนี้เป็นคนที่มีแก้วเสียงที่ดีที่สุด เสียงเพราะมากจริงๆถ้าหลับตาฟังนี่ก็คือแบบเสียงเพราะมากๆแต่ พอลืมตาขึ้นไปดูปุ๊บอ้าวน้อง แต่งตัวก็ไม่แต่ง ผมบ๊อบสั้นๆไม่ปรุงแต่งอะไรเลยซึ่งเราก็จะแนะนำเขาไปว่าถ้าสมมุติว่าจะเป็นศิลปินเนี่ย มันต้องมีความพร้อมทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องรูปร่างหน้าตาเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมอะไรนี้ในการมาออดิชั่นควรจะพร้อมอย่าเอาแต่เสียงร้องมาอย่างเดียวซึ่งจะถ้าเกิดเข้ามาพร้อมกว่านี้ก็อาจจะเป็นที่ประทับใจกว่านี้แต่ว่าที่ต้องมาพูดถึงเพราะว่าประทับใจเขามากๆคือเรื่องของเสียงร้องและเสียงเพราะจริงๆครับ
สนับสนุนโดยควิกแสบแสบเข้าเส้น
เก่ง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 
เก่งจังเลยความสามารถผ่านการมาเป็นมาตรฐานเลยนะทั้งเรื่องร้องเรื่องเต้นอะไรเงี้ยแต่ว่าศิลปินแดนมันต้องมาพร้อมกับรูปร่างที่ดี เราต้องลดมาแล้วให้กรรมการเห็น
คือคนที่รักจะเป็นศิลปินเนี่ยนะพี่พูดจริงๆว่ามันต้องมีความพร้อมตลอดเวลา
<laughs>